มะเขือเปราะจัดเป็นผักชนิดหนึ่งที่คนไทยนิยมรับประทาน โดยใช้รับประทานเป็นผักควบคู่กับอาหารต่างๆ เช่น ลาบ น้ำพริก ส้มตำ ซุปหน่อไม้ คั่วกลิ้ง อีกทั้งยังสามารถนำไปประกอบอาหารได้ อาทิเช่น แกงเผ็ด ซุปมะเขือ หรือใช้เป็นส่วนประกอบของอาหารต่างๆ เช่น แกงเลียง แกงคั่ว แกงอ่อม แกงโฮะ และผัดต่างๆ สำหรับสรรพคุณทางยาของมะเขือนั้น เรียกได้ว่าตำรายาไทยระบุเอาไว้มากมายเลยทีเดียว สวัสดีครับ พบกับผมก๊อตพันจ่าอากาศเอกนิตินัยเจริญ นักวิชาการสาธารณสุข ในพูดดีพูดเด่น เน้นสาระ ก่อนอื่นกรุณากดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ ผล บำรุงหัวใจ ช่วยลดไข้ขับลม ลดความดัน ลดระดับน้ำตาลในเลือด ขับพยาธิ ลดการอักเสบ รากแห้ง ช่วยบรรเทาอาการไอ ลดอาการคันคอ แก้หอบหืด แก้อักเสบในลำคอ ใช้ขับปัสสาวะ รากสด ช่วยบรรเทาอาการปวดฟัน อาการเหงือกบวมอักเสบ ใบ ขับปัสสาวะ เหงือกอักเสบ ช่วยห้ามเลือด รักษาแผล แก้ผดผื่นคัน นอกจากนี้ในตำราการแพทย์ของอายุรเวทอินเดียยังใช้รากมะเขือเปราะ รักษาอาการไอ หอบหืด อาการหลอดลมอักเสบ ขับปัสสาวะ และขับลมอีกด้วย มีการศึกษาวิจัยทางเภสัชวิทยาของมะเขือเปราะในต่างประเทศอยู่หลายฉบับ เช่นมีการทดสอบฤทธิ์ต้านเซลล์มะเร็งของสาร พบว่าทุกตัวมีฤทธิ์ต้านการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งตับ และก็มะเร็งลำไส้ใหญ่ ทุกตัวมีฤทธิ์ต้านการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งตับ และมะเร็งลำไส้ใหญ่ นอกจากนี้มีผลงานวิจัยอยู่หลายฉบับระบุว่ามะเขือเปราะนั้นมีฤทธิ์ลดการบีบตัวของกล้ามเนื้อเรียบ ลดคอเลสเตอรอลในเลือด ลดความดันโลหิต และช่วยบำรุงหัวใจอีกด้วย ข้อควรแนะนำและข้อควรระวังสำหรับการรับประทานมะเขือเปราะ ผู้ที่เป็นโรครูมาตอยด์ไม่ควรบริโภคมะเขือเปราะในปริมาณมาก เพราะอาจส่งผลให้อาการทรุดลงได้ ในการใช้มะเขือเปราะเป็นยาสมุนไพรเพื่อบำบัดรักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆนั้น ควรระมัดระวังการใช้ใช้แต่เพียงพอดี และระบุไว้ในตำรับยา ไม่ควรใช้มากจนเกินไป หรือใช้ติดต่อกันเป็นเวลานาน เพราะอาจส่งผลกระทบได้ ในส่วนของเด็ก สตรีมีครรภ์ ผู้ป่วยเรื้อรัง หรือผู้ที่ต้องการรับประทานอย่างต่อเนื่อง ก่อนใช้มะเขือเปราะเป็นยาสมุนไพรนั้น ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้เสมอนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากท่านคิดว่ามีประโยชน์ก็กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ